ครับก็ขอใช้สัมปทานเวลาในช่วงสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ ได้ไปฟังของทางภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ลงใต้แล้วก็กลับมาที่ภาคกลางนะครับ ก็จะได้แนวคิดที่หลากหลาย ซึ่งมีความแตกต่างทั้งบริบทนะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ซึ่งรับผิดชอบในเขตภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกจำนวน สี่สิบหก โรงเรียนนะครับ ลบกับโรงเรียน บี พี สี่ โรงเรียนก็จะเหลือ สี่สิบสอง แล้ววันนี้นะครับก็มีโรงเรียนมาเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบสอง โรงเรียนนะครับ ก็จะพบว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าก็มีความแตกต่างอย่างน่าสนใจนะครับ ในเรื่องของบริบททั้งเป็นบริบทของเมือง ชานเมือง แล้วก็ภูมิภาคนะครับ ทั้งสังกัด สพฐ เอกชน แล้วก็กทมนะครับ แล้วก็ความพร้อมที่แตกต่างกัน ในระยะเวลา ห้า นาทีที่เหลือนะครับ จะขอนำเสนอแผนขับเคลื่อน แล้วก็พัฒนาศักยภาพเพื่อการเป็นศูนย์นะครับ โดยที่ ในสองวันที่ผ่านมานะครับ ทางคณะทำงานก็ได้พยายามที่จะ ศึกษาศักยภาพแล้วก็ทุนเดิมของโรงเรียนนะครับ ทั้งจากการพูดคุยการสังเกตแล้วก็การได้อ่านเอกสารที่ทางแต่ละโรงเรียนนะครับ ได้แจกมาให้นะครับ หลังจากนั้นภาพนี้จะเป็นภาพของกิจกรรมเมื่อช่วงเช้านะครับ ช่วง เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งที่ ทางโรงเรียนได้ระดมสมองนะครับ แล้วก็วางโรดแมพว่าจะทำอย่างไรที่จะให้โรงเรียนได้ประเมินเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทางด้านการศึกษานะครับ โดยบทสรุปของ การประชุมในเมื่อเช้านะครับ จะแบ่งออกมาเป็นเจ็ดประเด็นนะครับ ก็คือว่าภารกิจของมหาวิทยาลัย แล้วก็โรงเรียนกลุ่มเป้าหมายเนี่ยประเด็นที่หนึ่งนะครับ จะต้องมีการประสานงานต้นต้นสังกัด เพราะว่าปกติการดำเนินงานจะเป็นในลักษณะของมูลนิธิถึงโรงเรียน หรือทางมหาวิทยาลัยถึงโรงเรียนทำให้สพฐเขตพื้นที่ต่างๆรวมถึงศึกษานิเทศนะครับ อาจจะยังไม่ทราบเรื่องนี้อาจจะมีการตกหล่นระหว่างทางนะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของการประสานงานกับต้นสังกัดนะครับ รวมถึงทำความเข้าใจสื่อสารในองค์กร ทั้งผู้บริหารทั้งครูทั้งนักเรียน ต่อไปนี้ทุกคนจะพูดเป็นภาษาของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จะได้มีความเข้าใจที่ตรงกันว่าจริงๆแล้วปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรนะครับในส่วนที่สองคือการวิเคราะห์ศักยภาพและทุนเดิมของแต่ละโรงเรียน เอ่อ เรื่องของศักยภาพและทุนเดิมตอนนี้แต่ละโรงเรียนเท่าที่สังเกตนะครับ ค่อนข้างมีความพร้อม คือกิจกรรมดำเนินมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นกิจกรรมที่เหมือนกับในลักษณะของการแฝงนะครับ จริงๆแล้วใช่ แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าตรงตามหลักปรัชญาไหมนะครับ อันนี้ก็โรงเรียนก็จะได้มีโอกาสในการวิเคราะห์ศักยภาพและทุนเดิมนะครับ ส่วนที่สามคือการเสริมแรงแล้วก็การขับขับเคลื่อน ในข้อนี้จะเป็นบทบาทของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ทางคณะทำงาน รวมถึงโรงเรียน บี พี ทั้งสี่โรงเรียนนะครับ ซึ่งโรงเรียน บี พี ทั้งสี่โรงเรียนเนี่ยเมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสในการเป็นวิทยากรนะครับ ในการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ทางมหาวิทยาลัยก็เปิดโอกาสให้กับโรงเรียนเหล่านี้ได้แสดง ความสามารถในการเป็นพี่เลี้ยงในการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ โดยในการเสริมแรงขับเคลื่อนนะครับ จะเน้นที่การอบรมพัฒนาครูมีการเสวนาซึ่งกันและกัน ประเด็นก็คือการจัดการเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ การเขียนแผน ซึ่งจากการสนทนากลุ่มเมื่อวานจากการระดมสมองก็จะพบว่า โรงเรียนเนี่ยคุณครูอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหลักปรัชญาที่แท้จริงนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยมีความชำนาญในการเขียนแผน คุณครูเขียนแผนแบบปกติอย่างชำนาญแล้วนะครับ แต่ถ้าจะต้อง สอดแทรกเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะทำได้อย่างไรนะครับ ข้อที่สองนะครับเป็นเรื่องของฐานและก็แหล่งเรียนรู้ เมื่อวานนี้ทั้งนิทรรศการแล้วก็ห้องย่อยนะครับที่คุณครูและผู้บริหารได้มีโอกาส ไปฟังกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับ ก็ค้นพบว่าฐานแล้วก็แหล่งเรียนรู้มีความสำคัญนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้นะครับ จึงเป็นประเด็นที่ว่าจะทำอย่างไรให้โรงเรียนมีการพัฒนาฐานและแหล่งเรียนรู้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการศึกษาดูงานโรงเรียนขอใช้ขออนุญาตใช้คำว่าโรงเรียนกัลยาณมิตรนะครับ เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ร่วมเรียนร่วมศึกษานะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ รวมถึงการจัดพี่เลี้ยงระหว่างครูด้วยกัน หรือว่าครูผู้บริหาร เนื่องจาก ตามระบบนโยบายการบริหารใช่ไหมครับ จะพบว่ามีการเคลื่อนย้ายกลุ่ม ผู้บริหารย้ายโรงเรียน ครูบรรจุใหม่ ครูย้ายออก ครูเกษียณ ครู early ใช่ไหมครับ ดังนั้นการจะส่งต่อส่งไม้ต่อกันก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญว่าครูที่เข้ามาใหม่ จะเข้าใจได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยระบบของการเป็น coaching การเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการถอดบทเรียนนะครับ ความรู้ที่ได้รับประสบการณ์กระบวนการนะครับ ว่าคืออะไรมาช่วยกันดูมาช่วยกันถอดว่าองค์ความรู้จริงๆในนั้นภายใต้ผลผลิต ผลสำเร็จที่ออกมาเขามีกระบวนการและมีวิธีอย่างไรนะครับในข้อที่สี่นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เกณฑ์ก้าวหน้า ซึ่งบางโรงเรียนก็จะเพิ่งได้รับวันนี้นะครับ ก็จะต้องดูว่าต้นทุนเดิมกับเกณฑ์ก้าวหน้าเนี่ย มีช่องว่างอยู่แค่ไหนที่จะต้องเติมเต็มนะครับ หลังจากนั้นจัดเก็บข้อมูลแล้วก็หลักฐาน โรงเรียนส่วนใหญ่ทำหลายกิจกรรมและหลายโครงการครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการจัดระบบข้อมูลหรือจัดเก็บที่ดีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการขยายเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างเพื่อนโรงเรียนด้วยกัน สุดท้ายจะเป็นการวิจัยเพื่อพัฒนาโครงการที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนแผนขับเคลื่อนนะครับ จากช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ จนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะมี สี่ กิจกรรมใหญ่ขอเอ่อกระจายแบบกว้างๆนะครับ ธงตรงนี้ก็คือโรงเรียนเนี่ยทางคณะทำงานทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คาดหวังว่า โรงเรียนจะได้รับการประเมินเป็นศูนย์นะครับ โดยที่ขั้นแรกขั้นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นการศึกษาศักยภาพแล้วก็ต้นทุน รวมถึงการประเมินความต้องการจำเป็น ว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความต้องการจำเป็นในเรื่องใดนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเวิร์กช็อปเป็นการประชุมปฏิบัติการเพื่อเติมเต็มศักยภาพที่ได้มาจากขั้นสีเขียว ที่ทางโรงเรียนมองว่าโรงเรียนยังขาดอะไรอยู่นะครับ หลังจากนั้นเนื่องด้วยทางภาคกลางเนี่ยมีกิจกรรม แล้วก็โรงเรียนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ สี่สิบสอง โรงเรียน เลยต้องใช้วิธีการคลัสเตอร์แบบแบ่งกลุ่มนะครับ ว่าให้แต่ละภูมิภาคหรือแต่ละจังหวัดแต่ละโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องมารวมกลุ่ม หรือรวมกลุ่มในตามความสนใจของโรงเรียนนะครับ โดยที่ขั้นต่อไปสีฟ้านะครับ คือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะ อาจจะไปช่วยในเรื่องของการคลัสเตอร์แล้วไปดูว่า ไปสะท้อนคิดให้กับแต่ละคลัสเตอร์แต่ละกลุ่มย่อยเนี่ยว่ามีจุดไหนที่จะยังพัฒนาได้อีกนะครับ หรือมีจุดไหนที่ จะต่อยอดหรือว่าดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เพื่อเป็นการประเมินศูนย์ ซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในวงเล็บว่าจะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังการขับเคลื่อนนะครับ ก็จะเป็น สี่ กิจกรรมดังที่ ขั้นบันไดเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นระยะเวลาที่กำหนดไว้ โดยที่ภาคกลางและภาคตะวันออกก็จะมี หลายจังหวัดดังรายชื่อต่อไปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการนำเสนอนะครับ ห้า นาทีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ เรียนขอใช้เวลาสรุปสักนิดหนึ่งว่า จากที่เราได้ฟัง <coughs> ผลงานของหกกลุ่มเนี่ยนะคะ ประเด็นที่สำคัญมากเลยก็คือว่าที่ทางมศวได้เน้นภาคกลางได้เน้นเนี่ย คือการต้องกลับไปทบทวนเรื่องของการบริหารจัดการโครงการ ที่จะต้องประสานงานกันทุกระดับ นะคะโดยเฉพาะองค์กรที่เป็นต้นสังกัดของสถานศึกษา ทีนี้ประเด็นที่ สอดคล้องกัน ทุกแห่งเนี่ยค่ะ ก็คือประเด็นเรื่องของการ การซ่อมเนี่ย ก็คือ ต้องการให้ซ่อม ในส่วนของครูบาอาจารย์ก็คือการออกแบบการเรียนรู้ การเชื่อมโยงกับหลักสูตรนะคะ แล้วที่สำคัญมากคือยังต้องการการสร้าง ขวัญกำลังใจและการสร้างความมั่นใจใน ในทางวิชาการ ส่วนการเสริมหรือเติมเต็มเนี่ยค่ะ ในเรื่องของที่ชัดเจนเนี่ย ก็คือเรื่องของความรู้ความเข้าใจ concept ที่ถูกต้องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้และตัวปรัชญาเองเนี่ยความเข้าใจที่ลึกซึ้งเนี่ย ต้องการการทบทวน นะคะอันนี้ก็เป็นเสียงที่ชัดเจน แล้วก็จะมีทุกภาคก็จะมีกลไกเป็นของตนเอง ที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เครื่องมือที่ใช้และเห็นที่ออกมาทุกกลุ่มเลยก็ใช้การจัดการความรู้เป็นเครื่องมือนะคะมีการถอดบทเรียนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็การจัด <coughs> ตลาดนัดให้มา share and learn อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และบทบาทของมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะ ก็มีผู้ส่งเสียง สนับสนุนบทบาทของมูลนิธิที่ทำอยู่เนี่ยก็คือการจัดเวที เพราะฉะนั้นสองวันนี้เราก็ได้เสียงการประเมิน ของการจัดงานสองวันนี้ด้วยซึ่งอันนี้ก็ให้กำลังใจทางมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะว่าได้ทำงานส่วนที่สำคัญคือการจัดเวทีลักษณะนี้ แล้วเรียนเข้าใจว่ารายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละแผนงานหรือแนวทางในการขับเคลื่อนนะคะ ท่านอาจารย์ก็คงจะมอบให้กับ ตัวแทนมูลนิธินะคะกลับไปผนวก นั้นอยากจะสรุปว่าประเด็นที่ท่านผอ.กันที่มาพูดถึงเนี่ย ชี้ให้เห็นว่าบทบาทของโรงเรียนที่เป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วเนี่ยค่ะ ต้องดำเนินงานในส่วนโรงเรียนของตนเอง ต่อเนื่องแล้วก็เข้มแข็งยิ่งขึ้น อย่าเพลิดเพลินกับการไป ช่วยคนอื่นโดยลืมตัวเอง นะคะอันนี้อันนี้ชัดเจนและประเด็นที่สองก็คือการจะทำงานร่วมกันเนี่ย ถ้าจะมีการศึกษาดูงานการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยค่ะ จะต้องมีกระบวนการในการสื่อสารกระบวนการในการเตรียมการ นะคะที่เป็นระบบอันนี้เดียนก็คิดว่าเป็นประเด็นสำคัญ ทีนี้อยากจะสรุปท้ายตรงนี้นิดนึงว่า ภารกิจตั้งแต่มิถุนาจนถึงตุลาคมเนี่ยนะคะ ในส่วนที่สามพลังจะทำงานด้วยกันเนี่ย เป้าหมายไม่ใช่เพื่อขึ้นป้ายที่โรงเรียนว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ แต่เป้าหมายสำคัญก็คือส่วนที่อาจารย์ดอกเตอร์เลขาได้พูดตั้งแต่แรกเนี่ย แล้วก็อีกหลายท่านอาจารย์หลายท่านได้เสริมเนี่ยเป้าหมายสำคัญของเราก็คือตัวนักเรียนตัวผู้เรียน ซึ่งเราลืมไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย แล้วอาจารย์ก็ต้องอย่าลืมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โรงเรียนขึ้นป้ายว่าเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้แล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีพันธกิจมีภารกิจนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเตรียมให้พร้อมโดยเฉพาะประเด็นที่ท่านผอ.กันที่มาได้สรุปเมื่อสักครู่นะคะ ในนามของผู้จัดเรียนก็กราบขอบพระคุณ นะคะเครือข่ายทั้งห้าทีม แล้วก็มีท่านอาจารย์มหาวิทยาลัยมาเป็นตัวแทนนำเสนอ นะคะแล้วก็ต้องกราบขอประทานโทษท่านอาจารย์อาจารย์หมอวิจารณ์ที่เกินเวลาไปก็ขอขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ